ในชีวิตเราเนี่ยมันจะมีเสาหลักนะคะอยู่สองส่วนก็คือร่างกายแล้วก็จิตใจใช่ไหมคะ ร่างกายคือส่วนที่เนี่ยเราเห็นอยู่สัมผัสได้ เวลาไม่สบายเนี่ยเราก็จะไปหาหมอ แล้วก็กินยาหรือไม่เราก็พักผ่อนร่างกายเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเวลาที่เราไม่สบายทางด้านจิตใจล่ะเออเรามีวิธีการรักษายังไง เวลาที่เราไม่สบายจิตใจเนี่ย ไม่มียารักษาค่ะ เราต้องใช้วิธีการเยียวยา ทางด้านจิตใจ อย่างเช่นว่า คุณอาจจะระบายความในใจนะคะให้กับคนที่คุณไว้วางใจหรือคนที่คุณรักนะคะ ที่เขาสามารถเป็นที่ระบายแล้วก็เป็นที่ ทำให้คุณสบายใจขึ้นนะคะ หรือการที่คุณจะขอบคุณในสิ่งที่คุณมีนะคะ สิ่งรอบๆตัวคุณ หรือแม้แต่ร่างกายของคุณนะคะ หรือว่าเซลล์ทุกเซลล์ของคุณนะคะ ที่เขาทำให้คุณแข็งแรงนะคะ แล้วทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะ อาจจะออกไปหาธรรมชาติเอออย่างเช่นที่คุณเห็นธรรมชาติรอบๆตัวไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ อืมนี่ค่ะ นะคะ ในเวลาที่ไม่สบายใจอะยารักษาไม่ได้นะคะ คุณจะต้องให้ ความรักพลังพลังใจหรือนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณรักนะคะ แล้วก็ธรรมชาติจะช่วยเยียวยาคุณได้ค่ะ ลองหาวิธีการหรือว่าออกไปหาธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณผ่อนคลายแล้วก็ สบายใจขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีวิธีการเยียวยาจิตใจยังไงนะคะ คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ